อายะตาวเจ้าทุกๆท่านนะครับก็วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมอภิธีอันศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านเฮานะครับ ก็ตั้งแต่จำความได้เกิดมาจำความได้ก็หันพ่อหันแม่เปิ้นเลงอายะตาวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเป็นประเพณีที่ดีงามที่สืบทอดกันมาแต่โบราณโบราณนะครับก็เฮาก็บ่ได้ละฮีตบ่ได้ละกองนะครับก็ถือว่าบ้านเฮายังเข้มแข็งนะครับเป็นจุดรวม อ่า จิตใจของพี่น้องสามสี่หมู่บ้านเฮานะครับ ก็ไปอยู่ที่ไหนก็ไหวซาฮะ อายะตาวเจ้านะครับได้ทุกข์ได้ยากที่ไหนลูกหลานทุกทุกข์ได้ยากไหวซาฮะก็ หายก็กลับกลายเป็นดีนะครับเพราะฉะนั้นเฮาก็บ่ลืม อ่าบุญคุณท่านครบรอบก็ได้มาไหวซาบูชาคารวะ อายะตาวเจ้านะครับอย่างวันนี้อย่างเฮาเฮ็ดกันนะครับก็ ช่วยกันสืบช่วยกันซาต่อๆไปนะครับก็เนื่องจากวันนั้นเป็นมงคลนี่นะครับผมก็ขออนุญาต ขออำนาจบารมีของอายะตาวเจ้านะครับปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลานอายะตาวเจ้าแล้วก็ ตลอดจึง ลูกหลานที่อยู่ต่างบ้านต่างจองนะครับทำมาหากินอยู่ทั้งกรุงเทพกรุงไทยก็ดีนะครับ หิมากาขืนกาโมนไข่มันนะครับกินสิ่งไหนก็ขอสมความปรารถนา
เวทนะครับ แล้วก็สวัสดีครับ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นแล้วก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บ้านแพนหมู่หกหมู่เก้าทุกๆคนนะครับ วันนี้มาเจ้ามีภารกิจนะครับ ก็เลยมาควายหน่อยนึงนะครับ ก็ จะได้นะครับ ก็ วันนี้เป็นวันดีนะครับของพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับสำหรับหมู่หกและหมู่เก้าครับของพ่อแม่พี่น้องในวันนี้นะครับ ก็ ขอให้ที่สิ่งใดก็สมความมุ่งหมายปรารถนานะครับ มีความสุขนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับ ตลอดปีตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ
เชียงบานท่านสจธนกรเทกาและก็ท่านปกำนัน นพดลเข้มเพชร แล้วก็เฒ่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแก่ทุกท่านนะครับ วันซื่นเขาก็มากันตี หนอหมู่หกเนาะ เจ้าพ่อพญาคำแรงวันนี้ พอเจ้าพ่ออย่างก็ อาญาตาวเนาะวันนี้บันเปยก็วันนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวสักกลับไปบันเปย ก็มาหันละครับเนาะเอกลักษณ์ของไทยลือเฮานี่อย่างที่ผมได้นำเรียนไปแล้วครับ เป็นสิ่งที่อันนี้เมื่อกี่วันก็จะไปอย่างก็งานนี่ซะ พระธาตุโอ้พระธาตุสักเพื่อกโมนทับอย่างนะครับที่ประเทศลาวนะ พอเป็นบ้านปีบ้านน้องเขาเนี่ยไปมาหาสู่กันส่วนมากอาจจะเป็นลือหมดนะครับขั้นวันหนึ่งที่ มาครบรอบเว้นมาครบรอบปี มีเมอร์หนึ่งนะครับผมปีมีเมอร์หนึ่งก็คือถามว่าอย่างบัตรผมก็เป็นว่าเลงป้างใหญ่เนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นมาไหว้เจ้า บ้านเจ้าเมืองนะครับปกปักรักษาถึงบ้านหมู่หกหมู่เก้าเฮาก็ขอให้อยู่ดีมีสุขอยู่ผู้สู่คนแถมปกี่วันหวยออกก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ทุกคนนะครับเนอะขอให้โชคดีไม่ใจนะครับ
หอมนั้นแล้วก็ ท่านกำนันนพดลเข็มเพชรครับผู้หลวงบ้าน เป็นสองหมู่บ้านนะครับเนาะซึ่งผู้ช่วย ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมมีความดีใจนะครับวันนี้เขา ได้มาร่วมงานบวงสรวงเจ้าพ่อแห่งครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อที่ผ่านมา ของเจ้าหลวงคำแดงมันมาวันที่หกเนาะผมติดภารกิจ ครับผมได้ไปร่วม วันนี้ก็มีภารกิจเหมือนกันนะครับ ไปถึงเชียงใหม่แต่ว่ามาแรงแล้วก็ตีรถออกมามาเจ้านี่ มาถึงนี่ตะกี้นี่ครับก็มาร่วมงาน พอดีนะครับ อ่ามันเป็นงานของ ตีเฮานับถือนะครับเนาะ ละบ่ได้นะครับ ก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับผู้นำท้องท้องถิ่นทุกๆคนนะครับที่เฮาได้ มาร่วมกันในวันนี้นะครับที่เฮาได้ทำบุญ ไหว้สาของเจ้าพ่ออาญาเต้านะครับขอขอขอบคุณทุกทุกท่านนะครับบ่ว่าแม่บ้านพ่อบ้านที่เฮามาช่วยกันแต่งดาได้หลายวันแล้วนะครับเนาะครับวันนี้ก็คือเป็นเป็นวันเป็นวันบวงสรวงเป็นวันสุดท้ายเป็นวันที่เราจะได้ขึ้นบ้านใหม่ของไตลือเฮาตัวนะครับจะได้จะได้ก็กินหอมต่อมวนกันวันนี้เอาเต็มที่นะครับเนาะมวนกันเต็มที่ครับสองหมู่บ้านของเขา ครับขอบคุณครับแขกผู้เกียรติทุกท่านครับผม
ศาลเจ้าพ่ออาญาเต่านะเจ้าเนาะก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ บ้านแพทย์บุญเลิงหมู่ที่เก่านะเจ้าวันนี้ก็ เหมือนกันนะเจ้าเนาะหมู่หกก็ผ่านไปแล้ววันนี้ก็เป็นของหมู่เก่านะเจ้าเนาะก็เจ้าปอเดียวกันนะเจ้าวันนี้ก็ วันนี้ คณะตึงหมู่หกตึงหมู่เก่าวันนี้ก็ได้มาฮอมกันวันนี้เนาะที่ว่าเราจัดกิจกรรมก็เป็นลมกันแล้วก็สามัคคีกันก็ขอให้ช่วยกันในงานในวันนี้ก็ ขอขอบคุณแม่บ้านพ่อบ้านนะเจ้าเนาะที่วันนี้ก็ได้มาลมตั้งหมู่เก่าทำก้ามหนึ่งนะเจ้าเนาะถึงว่าเรา อยู่ในบ้านแพทย์เหมือนกันนะเจ้าเนาะก็จะมีมันได้แยกแค่สองหมู่บ้านหมู่หกหมู่เก่าก็อันหนึ่งอันเดใจกันนะเจ้าเนาะวันนี้ก็เจ้าก็ขอขอบคุณ แขกหรือว่าท่านนายกนะเจ้าเนาะที่ได้มาเป็นเกตแล้วก็ประกำนันแล้วก็ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นทุกทุกท่านนะเจ้าเนาะวันนี้ก็เจ้าก็ขอขอบคุณณตรงนี้ตัวนะเจ้าขอบคุณเจ้า
เจ้าบัตรแพทย์บุญเรื่องหมู่ที่เก่านะครับขาดตกบกพร่องประการใดในการต้อนรับขับสู่ก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ
นายกนะครับ พ่อกำนันนะครับแล้วก็พ่อโลงแม่โลงและท่านสมาชิกทุกๆท่านนะครับพร้อมกับ พ่อแม่พี่น้อง บ้านแพทย์ซึ่งหมู่หกและหมู่เก่าก็ใจเดียวกันนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี ที่ว่าเฮาได้มาร่วมกิจกรรมงานประเพณีเพราะว่า ทุกคนเฮาก็เป็นปีเป็นน้องกันและเป็นลูกหลานพี่น้องเจ้าลือนะครับทุกทุกท่าน ก็ผมก็มีความยินดีนะครับแต่ว่าในพื้นที่ในสถานที่นี้นะครับ ก็เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ของบ้านพี่น้องบ้านเฮาถึงสองหมู่บ้านนะครับเดิมที่ ก็เป็นบ้านแพทย์เดียวก็คือมีสองเจ้าปอนะครับเนาะเฮาก็ เคารพนับถือมาตลอด แต่เมื่อมา แบ่งหมู่บ้านเพื่อการพัฒนานะครับเพื่อการพัฒนาหมู่บ้าน แต่ว่าเลยพอดีศาลก็มาอยู่บ้านละ หนึ่งแห่งนะครับเนาะก็อันนี้ก็ผิดสังแต่ว่า อย่างไหนอย่างไหนก็ขอจิตใจของเฮา เป็นปีพี่น้องกันนะครับ แต่ วันนี้พอดีอย่างที่ผมว่าเฮาล้นเวลาที่เกี่ยวกับการเลี้ยงเจ้าปอพอทำเวลาเผลอ เฮาได้ไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่ตัวนะครับเนาะบ้านใหม่นะครับก็ผมก็ขออนุญาตโอ้กับหมู่ท่านผู้นำทุกๆท่านและพี่น้องมาต่างบ้านก็ดี ก็บ้านใหม่ไทยลือนะครับก็ จุดเริ่มต้นนะครับก็มีก็หมูปีหมูนองเฮาไทยลือเฮากุกุนนั่นแหละนะครับเป็นเจ้าภาพ ก็ได้มาเกิดมาสาง ทุกบาททุกสตางค์ที่หมูปีน้อง ไทยลือหรือว่าแมนไทยลือก็ดีแต่มีจิตใจโลมบริจาค อยู่ที่ตั้งกรุงเทพก็ดีตีต่างๆแม้แต่ตั้งเจียงไฮ้ก็ดีขึ้นบ้านใหม่ตอนนี้ ตั้งพระสงฆ์ก็มาแล้วนะครับเนาะมาถึงสถานที่แล้วเดี๋ยวก็ขออนุญาต ขอเชิญนะครับท่านผู้นำทุกท่านแล้วก็หมู่พี่น้องเฮานะครับไปรวมทำบุญเฮือนใหม่ให้กำหนึ่งนะครับ